คุณพรพันธ์จากกรุงเทพสวัสดีค่ะคุณพรพันธ์คะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกชายเป็นหนี้เหรอคะ
ค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้เมื่อวานคุณถนอมจะตอบมาแล้วอะค่ะ
ครับ
แล้วเราก็จะโทรไปที่ไอ้บังคับคดีไอ้แผ่นที่เขาแนบมาค่ะ
อ๋อ
แล้วมันโทรไม่ติดก็เลยโทรหาลูกชาย
ค่ะ
จะให้ลูกชายคุยเพราะตอนนี้ลูกชายอยู่ต่างจังหวัด
อืม
เขาบอกเขาจะกลับมาอาทิตย์หน้า เราว่าเราจะไปก่อนได้ไหมอะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเข้าเว็บพวกนี้เราทำไม่ค่อยเป็น
ไปไหน ไปได้ไปได้เลยคุณอยู่จังหวัดไหนนะ
อืม
อยู่กรุงเทพอะค่ะแล้วศาลตลิ่งชันอยู่ใกล้ๆบ้าน
อยู่กรุงเทพ
อ๋อก็ไปเลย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 ครับไปเลยครับไม่ต้องถามซ้ำเลยครับไปได้เลยครับไปเองได้เลย
เราถามเองได้ใช่ไหมคะ
อืม
ครับแล้วคนที่เป็นคู่ความนี้เป็นคุณหรือเป็นลูกชาย
เป็นลูกชายค่ะ
จริงๆลูกชายคุณต้องเป็นคนไปแต่ถ้าคุณร้อนใจคุณก็ไป
เขาจะมาอาทิตย์หน้าค่ะวันอาทิตย์นี้เขาจะกลับเขาไปต่างจังหวัดนะคะ
อ่ะรอเขาหน่อยก็ได้รอเขาหน่อยครับเพราะมันคู่ความต้องเป็นคนทำเองใช่ครับเราก็ได้แค่ไปดูเท่านั้นเองใช่ใช่ก็ต้องไปเองใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเรารอเขา ต้องให้เขาไปเองใช่ไหมคะเราไปเองไม่ได้ อ๋อ อ๋อค่ะ
เอานะเอานะคุยตามนี้นะสวัสดีครับอืม
ตอบเร็วมากเลยดีมากเลยจ้ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ